วันนี้ Soundpeats มีตัวใหม่มา มีอะไร เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ จะรีวิวตัวนี้ไม่รีวิวคนเดียวมีเพื่อนมาด้วยนะครับ น้องหมีหมีมา มาช่วยพี่มาช่วยพี่รีวิวหน่อยมา <laughs>
Subscribe ด้วยนะคะ
ใช้อะไรอยู่จ้าตอนนี้
ใช้ AirPods ค่ะ
อ่าใช้ของ Apple ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูว่าอันนี้จะสู้ AirPods ได้หรือเปล่า Soundpeats เป็นหูฟังยี่ห้อหนึ่งนะ ที่ออกบ่อยชิบเป๋งทำไมต้องออกบ่อยๆ หูฟังมันมีเยอะมาก Apple เป็นเจ้าตลาดเนี่ยสามารถออกมาทีนึงสามปีไม่ต้องออกเลย แต่แบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ Apple เนี่ย การที่เขาออกมาแล้วมีการพัฒนาทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าได้ของใหม่ตลอด ก็ถึงมาถึงตัวนี้ไง soundpeats Capsule 3 Pro Plus เปิดให้พี่ทีง้างให้ทีโอ้ยเป็นกล่องที่แบบว่ากล่องรีไซเคิลที่ทำได้แบบว่าพรีเมียมมาก อย่างแรกที่เห็นเลยข้างหน้านี่ดู อ่านว่าอะไร
Hear your imagination.
ได้ยินจินตนาการของเราถูกไหม เปิดเข้ามานะฮะ เอ้ย นี่ดูสิ ให้ดูสีทองทองดีไซน์อันเนี้ยมันด้าน ด้านแล้วไม่ติดขี้มือไงเนี่ยไม่ติดเลย อันเนี้ย material ดีมาก คำถามแรกเลยที่น้องหมีหมีต้องสงสัยว่า แล้วมันจะดีกว่าของ Apple ไหม พี่ว่าเสียงมันสู้กันได้ สิ่งหนึ่งที่ SoundPEATS Capsule 3 Pro Plus มีเหนือกว่าก็คือว่าถ้าคุณใช้กับ Android เนี่ยคุณสามารถฟังเป็น wireless high res audio นะ แล้วก็มี แอล ดี เอ ซี นะครับ พวกเนี้ยอันเนี้ยคือฟังเสียงได้แบบดีมาก แต่ Music Provider ของคุณก็ต้องรองรับพวก high res audio เหล่านี้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าฟังทั่วไปเนี่ยฟังผ่าน Samsung หรือ iPhone อย่างเงี้ยนะ ตัวเนี้ย Bluetooth ห้าจุดสาม แต่มันเชื่อมเร็วมาก ต่อ สอง ตัวได้นะ Dual Device Connection มีมีต้องใส่ก่อนเลยอ่ะ เพลงอะไรมีมีเลือกเพลงอะไรปกติฟังเพลงอะไรครับ
ต้องถอดเพราะว่าไม่ค่อยยิน
เฮ้ยโห ตัดเสียงดีมาก ตัดเสียงรบกวนเมื่อกี้ลองแล้ว ไม่ได้ยินเลย มันตัดได้ สี่สิบห้า เดซิเบลเนี่ยเพลงของไทร่าเนี่ยนะครับ ขอฟังบ้าง นี่ผมใส่อยู่นะ คือตัดเสียงโอเคเลย ในออฟฟิศเสียงดังจอแจจอแจมาก ๆ เลย ตัดเสียงเป็นไง เปิด on ปุ๊บ โอ้โห เงียบไปเลยว่ะเจ๊งเงียบไปเลย และใน subway อ่ะ เบื่อเบื่อยืนอยู่คนแม่งพูดกันเยอะแยะมากมายเลย เปิดตัดเสียงปุ๊บ เห็นไหมฮะทำได้ดีมากนะตัวนี้ชอบชอบ แบตเตอรี่นะ สี่สิบสาม ชั่วโมง ตัว SoundPEATS Capsule 3 Pro Plus นะ มาพร้อมกับ driver แบบใหม่ครับ เรียกว่า MEMS นะ เป็น driver บวกกับ Dynamic Driver สิบสองมิลลิเมตรในตัวเดียวกัน รายละเอียดก็คือชัดเจนนะครับ เบสก็อิ่มขึ้น และจริงไหม ผมว่าดีขึ้นนะ อันนี้เทียบกันนะครับ ระหว่าง Capsule 3 Pro Plus กับ Capsule สาม Pro ต่างกันยังไง
Can't stand. Who could take my place?
ถือว่าโอเค สมเหตุสมผลกับตัวนี้นะ มันฟังแล้วมันยังสู้ Apple ไม่ได้ แต่เสียงมันเนี่ยกระหึ่มตะเกียบมันฟังแล้วมันเวทีเสียงประมาณไหน
เบสมันก็พอดีแล้ว
ศัพท์ที่เขาไว้อธิบายหูฟังอ่ะผมไม่เก่งมากเรื่องพวกนี้นะ มันจะมีความอุ่นๆ มีความแบบสว่างๆ เออ ประมาณเนี้ยที่เขาไปดูดูศึกษาเข้ามานะ ไอตัวนี้เป็นประมาณนั้นเลย ไมโครโฟนเนี่ยโทรศัพท์ข้างละสามตัว เนี่ยมี หก ตัวนะไมโครโฟนโทรศัพท์กัน
พี่มังอยู่ไหมคะ ไม่อยู่ค่ะ ให้พี่มังมารีวิวต่อค่ะ
ไมโครโฟนใช้ได้เลย ถือว่าดีมากกับราคานี้นะ แต่ที่ผมรู้สึกชอบคือดีไซน์ครับ ถ้าใครกำลังลังเลอยู่เจ้าตัว Capsule สาม Pro ธรรมดา อันนี้ สาม Pro Plus นกพิราบมันเล่นน้ำ ห้า ตัว กลับมาต่อฮะ มันคือเป็นตัวใหม่ที่ออกมานั่นแหละ อย่างที่บอกในตลาดหูฟังเนี่ยเวลาออกมา มันอาจจะไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะมาก แต่มันมันสวยขึ้นมันมีเลนส์หนึ่งอะมีคนถามเยอะมากเลย มี game mode ไหม ตัวนี้มี game mode นะฮะ เจ็ดสิบ millisecond ก็ใส่เล่นเกมได้ ใช้กับ Beats Audio App นะฮะในแอปพลิเคชันนะครับ ก็ปรับตัดเสียงหรือ transparency mode ในนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะมีแบบปุ่มที่แบบเปิดไว้สำหรับ dual device connection ด้วย ถ้าเปิดปุ่มนี้คุณก็สามารถเชื่อม สอง device พร้อมกันได้ครับ แล้วก็ยังมี adaptive อี คิว นะครับ สามารถปรับ อี คิว นะให้ตามที่เราชอบเลย หรือจะปรับแบบ manual ก็ได้นะฮะเซียนๆก็ปรับแบบ manual เลย ก็เป็นหูฟังที่คล้ายๆเดิม แต่เพิ่มเติมคือดีไซน์สวยและใหม่มาก material ผมชอบนะ material ในการจับพวกนี้คุ้มค่าทีเดียว ถ้าใครมีรุ่นเก่าที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนเพราะมันใกล้กัน แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ หรือเพิ่งขายอันเก่าไปเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็โอเคทีเดียว และข้อแตกต่างระหว่าง สาม Pro กับ สาม Pro Plus ที่เห็นได้ชัดนะฮะก็คือว่าตัวใหม่เชื่อมได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกันนะครับ ตัว Capsule สาม Pro เนี่ยเชื่อมได้อุปกรณ์เดียวครับ มีมีรู้ไหมอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่เดาซิเดา
ไม่เกินห้าพัน
ถูกต้องจ้ะ อันนี้มัน สามพันสองร้อย ก็ถือว่าง่ายๆ อันนี้ก็คือเป็นแบบมีอะไรใหม่ๆ เราแนะนำให้ดูกันไง เราไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นมากนะครับ แต่คือเป็นเหมือนเป็น unboxing หูฟัง soundpeats Capsule 3 Pro Plus ที่น่าลองเหมือนกัน
Soundpeats Capsule 3 Pro Plus เสียงดีมาก